One World One Minute นาทีนี้มาร์ค ไดส์นะคะนักวิเคราะห์สื่อชาวอเมริกัน ได้สุ่มถามคนที่ไปเที่ยวชายทะเลที่ซานดิเอโกรัฐ
What do the stars represent?
แคลิฟอร์เนียในวันชาติสหรัฐ ว่า รู้ประวัติของวันที่
How many states are there?
4 กรกฎาคมหรือไม่ ปรากฏว่าหลายคนตอบไม่ ได้ และเมื่อ
How many stars are on this flag?
ถามว่ารู้หรือไม่ว่าธงชาติสหรัฐมีดาวกี่ดวง หลายคนก็ตอบไม่ได้อีกเช่นกัน
52.
และถึงขั้นต้องยืนนับกันตรงนั้นเลยค่ะ
52. Close. How many
โลกออนไลน์ของอังกฤษกำลังให้ความสนใจรองเท้ารูปธงยูเนียนแจ็คของไนเจล ฟาราดหัวหน้าพรรค UKIP และมีคนสืบมาว่ารองเท้าคู่นี้เป็นแฮนด์เมดจากเมืองเชลซี ราคา 295 ปอนด์หรือราว 13,700 บาท และเป็นของขวัญจากลูกพรรค UKIP คนหนึ่ง ซึ่งถ้าซื้อคู่กับเข็มเข้าชุดกัน ราคาจะอยู่ที่ 360 ปอนด์หรือราว 16,700 บาทค่ะ ปิดท้ายด้วยเรื่องราวของไก่จอมอึดในจีนนะคะ ที่กรงเล็บเท้าขวาหักตอนถูกจับใส่กรงจนยืนไม่ได้แต่มันกลับสู้ชีวิตด้วยการจิกกรงเล็บเท้าซ้าย เพื่อสร้างความสมดุลจนกลับมายืนได้อีกครั้ง และด้วยความกล้าหาญอันเลื่องชื่อของมันนะคะทำให้ชาวเน็ตพากันยกย่องและเรียกมันว่าไก่จอมอึดนั่นเองค่ะ